ก็ feel ดีเหมือนกันนะ
ครับ
อันนั้นอร่อยนะสตรอเบอรี่นะ
อันนี้มัน
เสี่ยปุ๊พาเพลิน ขอเสนอคลิปใหม่ประจำวัน
เป็นโยเกิร์ตแบบ
อะไรของพี่ปู ชิมค่ะ จะกินสตรอเบอรี่นะ
เดี๋ยวนะใครไม่เคย
คุณดูมาสิ
ฮะ
คุณไม่ให้
ไม่
จะบอกว่าใครอ่ะไม่เคยกินโยเกิร์ตตัวนี้นะของเมจิ
ปูคุณผม
ตัวนี้ดีมาก
ใจ
จะบอกว่า มันเป็นตัวเหมือนกับวุ้นๆอ่ะมันไม่ใช่โยเกิร์ตที่เป็นน้ำนะมันเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วมันอร่อยด้วยประเด็นอ่ะ
กระชับผิวหน้ารูขุมขนของคุณจะกระชับขึ้น เมื่อคุณเอาหน้ามาอ่างไว้แถวนี้เพราะเขารักษาอุณหภูมิไว้ดีมากนะคะทั้งวันตลอด24 ชั่วโมง
อันนี้ก็อร่อยนะ
อันนี้อร่อย
พี่จุ๋มลองกินอันนี้อันนี้อร่อยมาก
พี่พี
จริงๆฮะ
ปูชอบไอไทยเดนมาร์ก original ใช่ ขอวางไว้นะ เราเป็นมิตรเราเป็นมิตร
ผมซื้อให้พี่ปูได้อยู่แล้วอะ
นี่เมื่อวาน
<laughs> เปล่าไม่จ่าย
พี่พีต้องชดใช้พี่ปูนะเมื่อวานพี่ปูทำตามคำสั่งพี่พี
อีโยเกิร์ตอันนี้เหรอ
นี่ไงสวยแล้ว
อะไรเนี่ย
กรีกโยเกิร์ต
เป็นยังไงอ่ะ
ของดัชชี่ เขาชอบอันนี้มากเลยอ่ะ
อันนี้มันมีเม็ดเม็ดให้เราด้วยอ่ะ
ใช่อันนี้อร่อยมากเนาะเหมือนที่ทุกคนพิมพ์เลย
อันนี้ก็อร่อย
คูณ2โปรตีนคูณ2
อันนี้สำหรับคนแบบกิน คลีนอ่ะนะใช่ไหม
ใช่มันไม่ค่อยอ้วนครับ แต่ว่าโยเกิร์ตอะมันเหมาะสำหรับ
อันนี้เหมาะนะคนแบบ
แก้มบุ๋ม
คนควบคุมน้ำหนัก
ลดน้ำหนัก
แก้มบุ๋มเน้นอร่อย
อยู่แล้ว
อันนี้รสธรรมชาติ อืม อร่อย
พี่ปูขอช้อนหน่อยกี่
ก็คือเรากินจริงจังมาก
อันนี้เป็นแบบโปรตีนสูตร2เท่า
อืม
นั่นแหละคือสิ่งที่ถูกต้องคืออยากได้รสเข็น
หมดแล้วอ่ะหมด
พี่พีช
ชอบมาก ขอวางหน่อยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปทิ้งให้เขา
พี่พีช
วันนี้ก็ดีนะ
อันนี้อร่อยนะ
อร่อย
ไข่
มันแบบ
มันกลมกล่อมอ่ะ
มันฉ่ำอะ
อันนี้อร่อยมาก มี
ก็เขาบอกว่าอร่อยไงเท เขาบอกว่าอันนี้อร่อย พี่พีชชอบกินโยเกิร์ตไม่พี่พีชชอบกินโยเกิร์ตค่ะ
ก็กินทุกที่ที่ไปเนาะ อย่างแรกเลยเวลาไปทุกที่อะครับจะไปหาโยเกิร์ตแช่ในตู้เย็น
อันนี้อร่อยมากพี่จุ๋ม ทุกคนดู นี่ดีพี่จุ๋ม
อะไรคะ
อันนี้ดีถูกต้องถูกตรง
คุณจะนี่เลย
ทุกคนคะรบกวนดูพี่จุ๋มค่ะ
เชิญให้คนมาดื่มที่เซเว่นหน่อยเพราะว่ามีนม
แล้วว่าของแปลก
ไอรสไออะไรนะเขาเรียก
หลากหลาย ความเชิญไปทุกวันมีรถมาส่งทุกวันด้วย
อะไร
โอเค
แม่แนะนำหนูเมื่อกี้คุณแม่เลิศมาก คุณแม่เลิศมากอันนี้
อะไรเหรอ
ที่เราบอกนะ
ฮะ ก็จะบอกทุกคนนะครับว่าถ้าใคร
อันนี้ถูกต้อง
ชอบกินนมอยู่แล้วเนาะปกติอะทุกคนอะจริงๆแนะนำนะว่า
เอากลับบ้าน
เราก็ควรจะกินนมอยู่ถึงอายุเท่าไหร่ก็ตามนะครับแล้วก็อยากเชิญชวนทุกคนมาดื่มนมที่เซเว่นนะครับ
อร่อย
เพราะว่าจริงๆเนี่ยการดื่มนมอ่ะมันเหมาะกับทุกเพศทุกวัยอยู่แล้วแล้วก็ที่เนี่ยเขามีนมสดใหม่มาลงทุกวันเนาะแล้วก็มีคุณภาพในการคุมอุณหภูมิแบบที่เราเห็นนะครับ
อร่อยเลย ถูกต้อง เขาบอกว่านมเมลอนคุณ
ก
ป้าติ๊งโหน่งบอกว่านมเมลอน
็จริงๆเนี่ยนมคือ นมวัวเนี่ย เป็นนมที่ช่วยเสริมสร้างเรื่องแคลเซียมอยู่แล้วตั้งแต่เด็กที่เรากินนะแต่ว่าทุกคนชอบมีความรู้สึกว่าเวลาเรากินนมอ่ะ ไปกินนมคือนมเป็นอาหารของเด็กซึ่งจริงๆไม่ใช่นะคือมันมีการรณรงค์ตลอดว่าไม่ว่าอายุเท่าไหร่ก็ควรดื่มนมต่อแต่อย่างที่บอกครับบางคนแพ้นมวัวก็ไปเลือกสูตรที่มัน lactose free เพราะว่าแลคโตสเนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่ทุกคนอ่ะแพ้เนาะ แล้วจะบอกว่าจริงๆนะครับถ้าเราดื่มนมแล้วท้องเสีย มันแปลว่าเราอ่ะต้องแพ้บางอย่างในนมวัวแล้วสารที่ทุกคนแพ้ส่วนใหญ่มันคือแลคโตสน้ำตาลแลคโตสที่อยู่ในนมวัวซึ่ง เดี๋ยวนี้
อันยาหา
มันมีสูตร lactose free แล้วนะครับแล้วมีหลายรสมากแล้วรสชาติกลมกล่อมกว่านม
ตัวแล้ว จะเอาไปเลย
ที่มีแลคโตสอีก จริงๆถ้าใครยังไม่เคยลองไปลองนะ ที่เซเว่นนี่แหละครับมีนมทุกยี่ห้อเลย แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีความรู้สึกว่า มันตอบโจทย์สำหรับคนชอบออกกำลังกายเนาะคนชอบออกกำลังกายก็คือตัว
เมลอนกับเฉาก๊วยอร่อย
ตอนนี้นั่งกินอะไรด้วย
High Protein คือจริงๆอ่ะ พฤติกรรมของเราแต่ก่อนคือเวลาเราไปออกกำลังกายเล่นฟิตเนสอย่างเงี้ยครับไปเล่น weight อ่ะเราก็ต้องมา shake โปรตีนกินเดี๋ยวนี้ไม่ต้องแล้วนะมาซื้ออย่างเงี้ยสบายกว่าเยอะเลยครับเราไม่ต้องชงแล้วข้อสำคัญคือมันอร่อยมันอร่อยมากแล้วมันมีหลายสูตรมากสูตรที่มีน้ำตาลไม่มีน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยแล้วรสชาติมันกลมกล่อมมากอย่างขวดนี้มีโปรตีน28 กรัมนะก็เหมาะกับคนที่อย่างที่บอกสร้างกล้ามเนื้อเนาะออกกำลังกายแคลเซียมสูงไขมันต่ำครับ
กินเมลอนกับกล้วย
ฮะ
เขาบอกกินเมลอนกับกล้วยไม่เขาบอกว่านี่ก็อร่อย พี่เคยกินไหม
ใช่
เมื่อกี้ให้พี่ปูไปแล้ว
ใช่อร่อยนี่ไง
ไหนพี่ปูรีวิวสิ
ผู้บอกพี่ผู้ชอบอันนี้
อร่อยไหมคะ
มัน พี่รู้ว่าพี่ผู้ชอบอันนี้สุด
เป็นไง
มันเปรี้ยวๆมัน
มันมีรสชาติเปรี้ยวกว่าคนอื่น
ใช่
ก็
หนูชอบอันนี้อร่อยอ่ะ
ส่วนโยเกิร์ตนะครับโยเกิร์ตแบบที่คนรู้ทุกคนรู้เนาะว่าโยเกิร์ตมีจุลินทรีย์ครับมันช่วยปรับสมดุลในลำไส้และช่วยเรื่องการขับถ่ายอันนี้แน่นอนอยู่แล้วตัวโยเกิร์ตกับนมเปรี้ยวนะครับ
แล้วถ้ากินนมแล้วท้องอืดเป็นเพราะอะไรเพราะเธอแพ้นมวัวจ้ะเธอต้องกินนมที่เป็น lactose free เช่น
ใช่ใช่
แก้มบุ๋มก็เอาไปเกือบหมด shelf แล้ว ตัวนี้เมจิกฝาสีทองนี่ก็ได้นะคะอันนี้ก็คือ lactose free นะคะจะเหมาะสำหรับคนที่แพ้นมวัวก็คือเอาตัวนี้ไปแล้วมันย่อยง่ายสบายท้องนะคะเพราะเวลาที่เราแบบว่ากินแล้วแบบอุ้ยแน่นท้องปวดท้องท้องเสียท้องอืด บางทีเกิดจากการที่เรากินนมแล้วเราเป็นคนที่แพ้นมหรือย่อยนมไม่ได้เพราะฉะนั้นก็เอาแบบนี้ไป
ถูก
หาคำว่า lactose free เนาะที่ shelf
มีหลายสูตรนะครับ มีหลายรส
ที่เซเว่นมีแน่นอนมีครบไม่ว่าจะเป็นนม high protein lactose free หรือว่านมปกติหรือว่าจะนมแบบหลากหลายให้เด็กๆมาลองกินเนี่ยก็คือมีหมดเลย
แต่จริง ๆ บางคนอ่ะ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับผม